คุณดิวอริสรากลับมาแล้ว
อา ใช่ค่ะ
นะครับกลับมาตั้งแต่วันจันทร์
ค่ะ
นะครับหัวใจหลักๆของการกลับมาก็คือตั้งใจจะมากราบพ่อ
คุยเรื่องของหนี้สินด้วย
ใช่แล้วก็เคลียร์เรื่องของหนี้สินต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีทนายกันนะครับแล้วก็ในหลายๆส่วนอย่างเช่นวันนี้ก็จะไปเจอกับร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ต่างๆที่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 บอกว่ามีหนี้สิน
อืม ค่ะ
คาราคาซังกันอยู่อะไรเงี้ย
สร้อยนู่นนี่
ใช่นะฮะซึ่งณตอนนี้ก็อาจจะเป็นทางตัวแทนของคุณดิวซึ่งคือทนายไปคุยเจรจากันหาทางลงซึ่งผมคิดว่าผมคิดว่าเขาก็คงไม่บิดพริ้วแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาจนถึงขั้นนี้แล้วนะฮะแล้วก็กลับมาปุ๊บก็เราเราก็เห็นนะเขาเข้าไปไลฟ์กันเอาเป็นต้าเห็นไหม
อืม ค่ะ ๆใช่
อ่าก็ก็มันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจของทั้งสองฝ่ายแหละ
ๆ อืม
ในมุมนึงก็ win-win นะครับใครที่รู้สึกว่าทำไมไม่ให้โอกาสคนแบบนี้อ่ะคุณก็ไม่ต้องให้โอกาสแต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเออยังควรให้โอกาสเขาน่าจะตั้งหลักแล้วก็ผิดแล้วเรียนรู้แล้วเริ่มต้นกันใหม่ว่ากันไปเราก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าในส่วนที่เขาจำเป็นที่จะต้องรับผิดของเขากองปราบก็เตรียมที่จะเรียกคุณดิวอริสราให้ข้อมูลหลังจากที่บินกลับประเทศไทยแล้ว
อืม
นะครับคุณดิวก็คงต้องทำตามรายละเอียดขั้นตอน
ค่ะ
เรียงกันไปเรื่อยๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณดิวจะอยู่นานแค่ไหน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็โดยโดยภาพรวมเขาก็พูดกันมาว่าคิดว่าไม่ว่าจะกับคุณเมย์เองหรือกับร้านแบรนด์เนมที่ดังอีกร้านนึงอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์กันจบโดยไม่ต้องมีการดำเนินคดีกัน
ค่ะ
อย่างเช่นผ่อนจ่ายหรืออะไรยังไงดิวจากตรงนู้นมาคืนตรงฝั่งนี้แล้วเหลือตรงนี้ฝั่งอย่างนี้อันเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
Green Morning Show.